นี่นะครับเว็บนี้ก็เข้าแล้วนะครับ 0.02 นะครับนี่นะครับ TRX นะครับ ก็เข้าแล้วถ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูเว็บไหนอยู่หากสงสัยว่าเว็บนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์ในคลิปนั้นมาถามผมได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บนี้เลยนะครับเว็บเคลมเหรียญ TRX นะครับหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ โอเคเรามาดูหน้าเว็บก็จะเป็น Faucet นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นงานไม่จำกัดนะครับ แล้วก็การแข่งขันประจำสัปดาห์แล้วก็หารายได้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ความสำเร็จ โอเคก็อันนี้จะเป็นสถิตินะครับ ตรงนี้ก็มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด 12,466 คนนะครับ ก็จำนวนเหรียญที่ได้รับก็ประมาณนี้นะครับที่ถอนออกก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นติดต่อเราก็คือติดต่อเจ้าของเว็บเขานะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เลยก็หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยสมัครนะครับก็กดที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ พอกดมาที่คำว่าหน้าลงทะเบียนจะเจอให้เราใส่อีเมลนะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ แก้แคปชั่นตรงนี้นะครับเป็น แบบนี้นะครับกับแบบ V3 นะครับเพื่อนๆก็ลองทำกันดูได้นะครับก็ ผมได้สมัครไว้นานแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามียืนยันอีเมลหรือเปล่านะครับ ถ้ามียืนยันอีเมลเขาก็จะส่ง อีเมลยืนยันไปที่ลิงก์ที่อีเมลที่เราสมัครนะครับ โอเคก็อันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนของเว็บนี้นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบเลยผมก็เคยสมัครไว้แล้วนะครับตอนนี้เหรียญผมก็มีอยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ที่ 4,113,413 นะครับ โอเคหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับหน้าเว็บ ก็อันนี้ก็จะเป็นพลังงานอันนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนอันนี้จะเป็นเงินฝากนะครับอันนี้จะเป็นสมดุล อันนี้ก็คือ Faucet เรียกร้องจาก Faucet นะครับแล้วก็กดตรงนี้ได้นะครับ Short Link มี34 Short Link แล้วก็กดตรงนี้ได้นะครับ PTC ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้ยอดของเหลือ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ระวังกันดีๆนะครับ ตรงนี้คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ระวังกันดีๆ ผมเตือนไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะพอดีมีเพื่อนคนนึงก็หลายคนเลยนะครับ ที่มาทำแบบนี้แล้วเหรียญหาย แล้วก็ถ้าฝากเหรียญเข้าไปก็ไม่สามารถถอนออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแลกเหรียญ TRX นะครับ นี่นะครับ 1 เหรียญเท่ากับ 0.7 ซาโตชินะครับ ก็แลกได้ไม่มีขั้นต่ำนะครับ เขาไม่มีขั้นต่ำจำกัดว่าให้เราถอนเท่าไหร่ก็คือเคลมครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Faucet Pay มาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Faucet Pay TRX นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็มาดีตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ข้างล่างหานี่นะครับ Tron TRX นะครับ แล้วก็กด Copy ตรงนี้ไปได้เลย แล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับ ปุ๊บก็ประมาณนี้ แล้วก็กดถอนได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ ถ้าทำในมือถือให้คลิกที่แถบ3แถบซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จ อันนี้จะเป็น Faucet นะครับ เรามาดูที่ Faucet ก็คือทุกๆ 4 นาทีจะได้อยู่ที่ 50,000 coin นะครับ 50,000 เหรียญ ไม่จำกัดการทำนะครับ ต่อวันเพื่อนๆก็ทุกๆ 4 นาทีมาทำได้นะครับ วันหนึ่งไม่มีจำกัดนะครับ โอเค วิธีทำแล้วก็reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาแก้ captcha ตรงนี้ข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ 3 10 7 นะครับ แล้วเราก็ 7 ปุ๊บ แล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 50,000 coin นะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาอีก 4 นาทีมาเคลมใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto faucet ตรงนี้ auto faucet ทำยังไง ก็ auto faucet ก็คือได้จากการ short link นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น PTC ตรงนี้นะครับ PTC ผมก็ได้ทำไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือ 0 coin ก็ 0 นะครับ โอเค เรามาดู short link เรามาดูตรง short link นะครับ ก็ผมได้ทำ short link ไปประมาณ 2 อันนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่2ล้านนะครับ 2 ล้านเหรียญ ก็ต่อไปก็จะคือ 1 ล้านเหรียญนะครับ 1 ล้าน 9 9 เหรียญนะครับ1ล้าน9เหรียญ.00นะครับ พลังงานก็ได้ 1 พลังงานนะครับ โอเค ก็ทำ short link 1 อันเพื่อนๆก็ได้เป็นล้านเหรียญแล้วนะครับ ก็ถอนได้เลยก็ อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยงดวง อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ หมวดตรงนี้ก็ไม่แนะนำทั้งหมดเลยนะครับ คือสร้างโฆษณาจากการโฆษณาเงินฝากตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะให้เรามาแบบเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ รหัสผ่านเก่ามาใส่รหัสผ่านใหม่ใส่รหัสผ่านยืนยันใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ตรงนี้ โอเคแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่ประวัติ ก็นี่นะครับที่ผมได้ทำไป faucet แบบใช้มือนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิงก์สั้นตรงนี้นะครับ ลิงก์สั้นที่ผมทำไปเมื่อกี้นี่นะครับเมื่อ6นาที7นาทีที่แล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญก็เข้าแล้วอันนี้จะเป็น PTC อันนี้ผมก็เพิ่งทำไปเมื่อ9นาทีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอนผมก็เพิ่งถอนไปล่าสุด 13,283,286 เหรียญนะครับ ก็อนุมัติถอนออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น4ชั่วโมง13นาทีที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ผมก็ได้ถอนไปเมื่อ4ชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นยอดถอนล่าสุดนะครับที่ผมเคยถอนนะครับ โอเคก็เว็บนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จเรามาดูตรงความสำเร็จนะครับ โอเคแล้วก็เข้ามาที่หน้าความสำเร็จก็ทำ25 short link เราก็จะได้เหรียญตามนี้นะครับสีน้ำเงินเลยนะครับพลังงานอีก10ตอนนี้ผมก็ได้ทำไปได้2/25นะครับผมก็เหลืออีก23โอเคอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าเขาจะ refresh ทุกๆเที่ยงคืน UTC ทุกวันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า UTC เป็นเวลาของประเทศอะไรนะครับแต่เขาจะรีทุกๆวันนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ ก็มาดูวิธีการถอนกันนะครับ วิธีการถอน แล้วก็กลับมาหน้านี้นะครับ โอเคโฆษณานะครับ แล้วก็กลับมาหน้านี้เราก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับตรงนี้ระวังกันให้ดีนะครับนี่นะครับตรงนี้ ระวังให้ดีนะครับแลกเปลี่ยนเหรียญตรงนี้นะครับให้เลื่อนลงมาล่างสุดเราจะเจอเหรียญที่เราจะถอนก็จะเป็น TRX นะครับเหรียญที่ผมจะถอนก็มีอยู่ที่ 4,050,000 นะครับ412ก็กดที่คำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปั๊บนี่นะครับจำนวนเหรียญที่เราได้ก็ถูกส่งไปยัง Faucet Pay ของเราแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ถอนไปทั้งหมด 2,835,288.4 ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วกดตกลงนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เช็คตรงที่คำประวัติตรงนี้นะครับ ก็ผมถอนไปล่าสุดเมื่อ4ชั่วโมงเหรียญก็เข้านะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้ คำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับ นี่นะครับอนุมัติถอนออกนะครับนี่นะครับอนุมัติถอนออกก็ 2,835,288 ซาโตชิเมื่อ27วินาทีที่แล้วนะครับ โอเคเว็บนี้ก็ถอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ เราก็เข้ามาหน้านี้เข้าไปที่ User Dashboard โอเคเราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับเว็บนี้ก็เข้าแล้วนะครับ 0.02 นะครับนี่นะครับ TRX นะครับ ก็เข้าแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับเว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ก็เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้วิธีการทำก็คือถ้าเพื่อนๆทำ short link เนี่ยจะได้เยอะมากเลยนะครับได้เป็นล้านเหรียญเลยนะครับ1ล้าน2ล้านเหรียญเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็นี่นะครับ ยอด balance ตอนนี้ของผมก็มีแค่1นะครับ ก็เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ